誰かが捨ててしまった昨日を拾い上げ、がむしゃらに手を伸ばした答えを突きつけて、何を手に入れても満足することはない。複雑に絡んだ心の隙間から逃げ出せ。そうさ Make a treasure 錆びついた時の中に君の声を聞く。このまま届けたい光の中、君が待ってる、そう信じてるから今すぐに。だから Make a treasure 錆びついた鏡の中、自分を探してこの手で掴みたい。どこにいても君が待ってる、そう信じてるから今すぐに。
หืม
หืม
อืม
ตอนชัยชนะที่มิอาจคาดหวัง Unexpected Defeat
จัดการให้สิ้นซากได้เลย
นี่มันอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ท่านกิคุเมะคะ
เออข้างนอกเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เราต้องหนีแล้วนะคะ
ฮะสัญญาณอันตรายอย่างนั้นเหรอ
อย่าขยับนะพวกเราล้อมเอาไว้หมดแล้ว อย่าขัดขืนจะดีกว่า
พวกแกเป็นใครมาทำอะไรที่นี่
มาทำอะไรกัน
ฮะพวกเราเป็นใครอย่างนั้นเหรอ แบบนี้เนี่ยรู้หรือยัง ฮึม พวกกระจอกเอ้ย
อะไรกัน
อ่า
เฮ้ยหนีเฮ้ย
เราประมาทมากเกินไป พวกศัตรูถึงบุกมาที่นี่ได้
ฉันได้สั่งให้โดคุกากุจิไปคุมพื้นที่หมายเลขสามไว้แล้วค่ะ
เราไปจัดการเจ้าพวกนั้นกันเถอะ
ค่ะ
โอ้ มีรายงานว่าพวกของเราถูกจัดการเกือบหมด
ว่าไงนะ
ฉันเพิ่งได้รับรายงานมาเมื่อกี้นี้เองอะ
เป็นไปได้ยังไงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น
นั่นน่ะสิ
พวกมันเป็นใครกันแน่หรือว่า
ฉันได้สอบถามพวกที่เหลือนะ มันบอกว่าคล้ายกับพวกกึ่งเทพ มีคนหนึ่งมีจุดแดงที่หน้าผากด้วยเจ้านั่นอาจจะเป็นเออ
จุดแดงเหรอ นั่นมันสัญลักษณ์ของพวกกึ่งเทพนี่ หรือว่า หรือว่าพวกมัน คิดจะมาโจมตีจริงๆอะ
แหมไม่ว่าจะเป็นใคร งานนี้ฉันขอจัดการพวกมันเองนะท่านพี่
โยเนะ
ค่ะ
ช่วยดูแลลิลินให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ ไม่ต้องห่วง
เอ้าทำไมล่ะ
เพราะว่าข้าเป็นห่วงเจ้ายังไงล่ะลิลิน โดคุกาคุจิไปกันเถอะ
ท่านพี่คะ
โฮมุระ ฉันน่ะจะไปดูที่ห้องใต้ดินนั่นสักหน่อยนะ
คิดว่าพวกมันน่าจะอยู่ที่นั่นหรือไง
มันก็น่าจะใช่นะ
จะให้จัดการยังไง
ให้ฉันจัดการเองดีกว่าส่วนพวกนายสองคนก็
อืม เข้าใจแล้ว พวกเราจัดการกับพวกเศษสวัสดิ์ที่นี่เองไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
ทำให้ได้ก็แล้วกัน ฝากด้วยล่ะ
ถ้าเป็นคำสั่งของท่านแค่นี้สบายมาก
นี่ ระวังตัวด้วย
สบายมาก
อ้าวข้างบนเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โนหูจังเลย
ดอกเตอร์คะ
อ่า
มีคนบุกรุกมาที่นี่ รีบหนีกันเถอะค่ะ ท่าทางอันตรายมากด้วย
ฮะทำไมต้องตื่นเต้นมากขนาดนั้นด้วยล่ะ
แล้วจะให้ใจเย็นอยู่ได้ยังไงกันเล่า มีศัตรูมาพร้อมอาวุธที่เก่งออกขนาดนั้นนี่นะ
ศัตรูเหรอ จะใช่ศัตรูจริงๆหรือเปล่านะ
ทำไมถึงได้พูดแบบนั้นล่ะ
ฉันคิดว่าศัตรูอาจจะยกเว้นฉันก็ได้นะเพราะว่า พวกนั้นน่ะก็คงจะไม่คิดว่า ด็อกเตอร์นี่จะเป็นศัตรูหรอกเข้าใจไหมล่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นแบบนั้นด้วย
เพราะเธอคือคู่แข่งด้านความรักของท่านเกียร์คุมเม้งนี่นะใช่ไหมล่ะหืม
บ้าหรือเปล่า เวลาแบบนี้ยังจะมาพูดเล่นอีกนะ
ฉันว่าเวลานี้น่ะเธอต่างหากล่ะที่ควรจะสงบใจไว้บ้างนะ ฉันขอตัวไปทำธุระก่อนละ
เอ๊ะ
ยังไงก็ตาม อย่าลืมกลับมาทำงานให้ผมต่อด้วยล่ะ
นี่ด็อกเตอร์ ที่นี่น่ะมันอันตรายจริงๆนะ
ฉันรู้แล้วนะรู้แล้วไปก่อนละ
บ้าจริงๆ
ท่านโคไคจิ พวกมันแยกออกเป็นสองกลุ่มนะครับมีพวกหนึ่งที่ลงไปที่ห้องใต้ดินทางลิฟต์แล้วด้วย
อะว่าไงนะ
ใช่แล้วล่ะครับ
ถ้าเป็นพวกกึ่งเทพแล้วก็ จุดประสงค์ของพวกมัน ก็คือท่านพ่อแน่นอน
มันก็น่าจะใช่นะ
งั้นก็โดคุกาคุจิ เราไปที่ห้องใต้ดินกันเถอะรีบไปแล้ว
ครับ
ประตูแห่งการจุติ ตอนนี้คงจะเปิดอยู่อย่างแน่นอน สนโคคุ แสดงว่า ตอนนี้นายคงจำอะไรไม่ได้สินะ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะทำอะไรก็ต้องระวังซะแล้ว เพราะว่า เพราะว่า ครึ่งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นแกเป็นคนสร้าง
ท่านโคที่ด้านล่างไม่พบใครเลยครับ ท่านเกียวกุเมงคงหนีไปก่อนแล้วนะ
ดี เขาคิดเช่นนั้น แต่ทำไมนะ ทิ้งท่านพ่อเขาไว้แบบนี้ไม่พาหนีไปด้วยนะไม่เข้าใจ
คิดว่าคงจะกลัวมากเกินไปนะครับ
เป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้การที่ต้องกำจัดศัตรูเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุด พวกมันน่าจะมาที่นี่แล้ว
ท่านเกียรติคุเมงเชิญทางนี้ค่ะ
ได้
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ กองทัพเทพบุกมาโจมตีเรา เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ยังไงกันนะ
สงครามศาสนา ในปราสาทโฮโตที่เกิดขึ้นเมื่อห้าร้อยปีก่อนหน้านี้ ในตอนนั้นการป้องกันก็แข็งแกร่งมากกว่านักนะ
ก็เพื่อให้พวกกึ่งเทพมีโอกาสจุติได้อย่างสมบูรณ์ยังไงเล่า และกลายมาเป็นกองทัพให้กับพวกเทพ
มันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่คิดจะให้เรามาสวามิภักดิ์
โง่จริงๆ
ใช่ ไม่มีทางเลยใช่ไหมล่ะ
พวกมันต้องชดใช้ ฮะ นั่นแก
ในที่สุด ก็มาจนได้พวกกึ่งเทพ นายสินะบุตรกิวมะโอข้ามีนามว่าโคไกจิ
ข้าโดคุกากุจิองครักษ์ของท่านโคกาจิฉายาเขาเดียว
ข้าคือโฮมุระยังไงล่ะ โฮมุระอย่างนั้นเหรอ ข้าคือผู้สืบเชื้อสายจากโฮโตเมื่อห้าร้อยปีที่ผ่านมา อย่างนี้นี่เอง ที่ต้องการก็คือพ่อของข้าไม่คิดเลยว่า พวกกึ่งเทพจะคิดชั่วช้าแบบนี้ พวกเจ้าคิดจะจัดการเราก่อนที่จะจุติอย่างนั้นใช่ไหมข้าไม่เคยคิดในสิ่งที่เจ้าพูดมาเลยนะแล้วก็ ข้าแค่มาจัดการอะไรให้มันเป็นระเบียบแค่นั้นเองนะ ว่าไงนะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่ข้าต้องการมันไม่ได้อยู่ที่นี่ มันคงซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง
ข้าไม่ยอมให้เจ้าลุกล้ำมากกว่านี้แน่
คิดจะขัดขวางข้าอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
พลังมีแค่นี้เองเหรอ
เออว่าไงนะ
เจ้าช่างกระจอกซะเหลือเกิน โดคุกาคุจิ ขอตัวก่อนนะข้าคิดว่าไม่อยากจะเสียเวลาที่นี่ฉะนั้น ข้าจะไม่อ่อนข้อให้กับพวกเจ้าอีกแล้ว
เจ้าเป็นใครอ่ะ
ไม่ต้องตกใจข้าไม่ทำร้ายเจ้าหรอกแค่มีเรื่องจะมาบอกท่านเกนโจซันโซเท่านั้น
เจ้าเป็นใครกันแน่
ข้าเป็นพวกกึ่งเทพ
กึ่งเทพอีกแล้วเหรอเนี่ย
เราออกไปคุยกันข้างนอกดีกว่าข้ามีเรื่องจะบอก
ข้าไม่คิดจะออกไปไหนแน่ ฮะ
ท่านขัดขืนข้าไม่ได้หรอกนะ ท่านย่อมรู้ผลดีนี่นาว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ขันเซองโบซัตสึเหรอ
ถูกต้อง
ท่านมาทำอะไรบนโลกนี้กันเหรอ
อย่าโมโหสิเราเคยรักกันดีมาก่อนไม่ใช่เหรอฮะ เทพน่ะข้าไม่ตายเจ้าก็รู้นี่
บอกไว้ก่อน ข้าไม่รับคำสั่งที่งี่เง่าจากเจ้าอย่างแน่นอนเลย
ท่านคิดว่าคำสั่งของข้าจะขัดขวางการเดินทางของพวกท่าน
ท่านไม่ใช่เหรอ ที่สั่งข้าให้เดินทางกับโกคูโกโจแล้วก็ฮักไคน่ะ
ถูกต้อง ก็สนุกดีไม่ใช่เหรอ
วุ่นวายมากแล้วนะ ข้าทำคนเดียวก็ได้นี่นะ
อ๋องั้นเหรอ จะบอกให้นะเกนโจซันโซ ข้าชอบเลขสี่มากที่สุด และข้าเอง ก็อยากจูบเจ้าจริงๆ
พูดจาเหลวไหลไร้สาระ ฮะ
ข้าไม่ได้ยินคำพูดนี้จากท่านมานานเหลือเกิน
เฮ้ย
เยอะ เฮ้ย โอ้ฝีมือใช้ได้นี่ เยอ อะไรกัน มันหยุดพลังอสูรของเราได้
サラバキャテキャテコンキリキナバクサバンダバサラタンカノンアビラウンケンハラソギャテゴシソカ
ฮะกล้าลองดีกับข้าเหรอ ช่างไม่เจียมตัวซะเลยนะ เฮ้ย เจอพลังอสูรนรกนี่หน่อยเป็นยังไง ฮะมีพลังแค่นี้เองล่ะ ดาบนั่น มีพลังมากเหลือเกิน ที่จริงเจ้าก็เก่งนะ แต่ก็คงทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ย่า เป็นไปไม่ได้ ทำไมมันถึงคลายมนต์ได้ ที่จริงแล้วเทพกับภูตต่างกันที่ความแข็งแกร่ง ซึ่งต้องใช้พลังทั้งสองฝ่ายในการที่จะครองจักรวาลยังไงล่ะ เพื่อให้เกิดความสมดุล คราวหน้าถ้าเราได้พบกันจะได้ไม่เสียแรงเปล่าไงเออ ไม่ต้องพลาดเนอะย่า
โค
โดคุคาคุจิไม่เป็นไรนะ
ข้าข้าไม่เป็นไรหรอก แล้วนี่มันไปแล้วงั้นเหรอ
ใช่ แต่มันได้ฝากรอยแค้นไว้ให้เรามากมายข้าจะต้องแก้แค้นมาให้ได้
เชเน่ แกมาทำอะไรที่นี่น่ะ
ไม่ได้พบกันนานนะเซโน
นักโทษเหรอ
ถูกต้องนะครับข้าเป็นนักโทษที่ต้องทำงานเพื่อนายผู้เป็นที่รักของข้า
เซนอ นี่คือคำบัญชาของพระเจ้า เนื่องจากท่านคือเทพสวรรค์ เขาจึงให้ดาบเราเพื่อสงบสิ่งมีชีวิตบนโลกมนุษย์
นับภาษาอะไรกับแก ก็ดีนะ จะได้ไม่ต้องไปตามหา เราไม่ได้พบกันตั้งแต่ลูกเมียของข้ายังอยู่บนโลกมนุษย์สินะ อ๋อ แก นี่แก
ลูกเมียเจ้านี่ช่างดื้อรั้นซะจริงๆไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งข้า ผู้หญิงแบบนี้เลี้ยงไว้ไม่ได้แล้ว
พูดจาเหลวไหลมากไปแล้วนะแกนะ
ข้าได้เป็นคนพูดมากกว่านะ ว่าเทพไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับโลกมนุษย์
นี่แก อะไรกันเนี่ย
<laughs> เสียเวลาเปล่านะไว้ค่อยเจอกันนะ วันนี้ข้าต้องขอตัวก่อน
จากวันนั้นน่ะแกก็คงซ่อนตัวมาตลอดละสินะ เจ้านักโทษ
ข้าไม่คิดว่าแกจะกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ดังนั้นสิ่งที่ข้าทำบนโลกก็คือหน้าที่ แกนั้นไม่ควรทำผิดกฎ การที่แกมีเมียเป็นมนุษย์ นับว่าเป็นการละเมิดกฎที่ร้ายแรงที่สุดเลยรู้ไหม แกน่ะทำผิดกฎไปแล้วล่ะตอนนั้น
อย่างงั้นเหรอเจ้านักโทษเอ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เราจะต้องเป็นศัตรูกันตลอดกาลแล้วละ
ถ้างั้นเจ้าก็ต้องปิดตาสวรรค์ด้วยนะจะบอกให้
เป็นอย่างนั้นเองเหรอ
นี่คือกฎใหม่ยังไงล่ะ
ฮะกฎใหม่เหรอ
ไม่แปลกเลยที่คนอย่างแกจะไม่รับรู้เรื่องแบบนี้
คิดว่าแกฉลาดแล้วล่ะสินะ ฮะ นึกออกแล้ว เงาของแกนี่เองที่เป็นที่รวมพลัง คราวนี้แกไม่รอดแน่
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนให้โอกาสฉันก่อนแซ่
ให้โอกาสกันเหรอโอกาสในโลกอื่นยังไงล่ะ สิ่งที่ฉันเสียใจก็คือ ฉันเข้าใจช้าเกินไปแย่จังเลยนะ
มันจบลงแล้วล่ะ
ยัง มันเพิ่งเริ่มต่างหากเลยถ้าขืนเป็นแบบนั้นก็คงกดดันน่าดูเลยล่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นเราคงต้องไปแล้วสินะ
ใช่แล้ว เราต้องไปแล้วล่ะ
ที่เนี่ยคงจะปลอดภัยแล้วล่ะค่ะ ไม่มีใครตามเรามาแล้วล่ะ
ฮะ อ๋อ
เอาละ จะสั่งอะไรข้าอีกล่ะ
ก็แค่อยากมาเตือนเท่านั้นเองล่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
<laughs> คัมภีร์ที่ท่านมีติดตัวไว้คัมภีร์ที่โคเมียวซันโซได้มอบไว้ให้จงเก็บรักษาไว้นะ เก็บรักษาไว้ให้ดี
พบพระให้ข้าพระ พบบุรุษให้ข้าบุรุษ ข้าไม่รับคำสั่งใคร ข้าทำในสิ่งที่ใจข้าสั่งเท่านั้น ใช่แล้วนั่นคือปฏิญาณของข้า
อย่างนั้นเหรอ มุ่งมั่นมาก ข้าเชื่อว่าในอนาคตท่านจะยิ่งแข็งแกร่งยิ่งกว่านี้อีก แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่จะช่วยท่านได้คือการเผยแพร่คำสั่งสอนอย่าลืมข้อนี้ซะละ่ะ ถ้าหากทำงานพลาดแล้วก็มันยากมากที่จะเริ่มต้นใหม่และคงเป็นเรื่องเศร้าจริงๆ
ถ้ากีกุเมงไม่ต้องห่วงค่ะหนีไปก่อน เราจะจัดการเอง
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ฮะ
คนคนนี้น่ะเป็นเทพนะ พวกเจ้าไม่มีทางเอาชนะเขาได้หรอกยอมแพ้ซะเถอะ
นี่เจียนอี้
อย่าทำเป็นเก่งไปเลยนะท่านเกกุมเมงปล่อยให้เขาจัดการที่นี่ไปเถอะองค์หญิง ถ้าเราทำตามเขา บางทีเราอาจจะมีจุดยืนพอที่จะเห็นอะไรก็ได้นะ
ข้าสัญญา ข้าจะไม่ทำร้ายใคร ถ้าได้ในสิ่งที่ข้าต้องการแล้ว
แล้วใครจะไปเชื่อคำพูดของแกกันล่ะ
จะเชื่อหรือไม่ก็ตามเราคงไม่อาจขัดขวางเขาได้หรอกแต่ถ้าเราเชื่อตอนนี้เราอาจจะยืดชีวิตให้ยาวกว่านี้ก็ได้
เชอะ
อย่างน้อยก็คงจะอยู่ในวันนี้อาจจะทำให้ท่านคิดอะไรดีก็ได้นะ
เจ้าอยากได้อะไรอย่างนั้นล่ะว่ามาสิ
<laughs> คงให้ไม่ได้
อย่างน้อยข้าก็เชื่อว่า พรุ่งนี้จะต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้แน่นอน
ผู้ชนะน่ะจะพูดอะไรก็ได้
นี่เจ้าทำไมถึงได้ให้คัมภีร์นั่นไป
ผมรู้สึกเหนื่อยล้ามานานกับการทำงานให้กับองค์หญิงแล้วล่ะครับแล้วเงินเดือนที่ได้คงจะไม่คุ้มค่ากับการที่ผมจะต้องเสี่ยงชีวิตอีกต่อไปแล้ว แหมเช้าแล้วนะครับ
ไม่อยากให้เช้าเลย
อ่ะทำไมดูโทรมแบบนี้เล่ายังก็ไม่ได้นอนเลยนะเนี่ยซันโซ
ฮันโซทำไมมานอนตรงนี้อ่ะ
ทะลึ่งแล้วข้าไม่ง่วงซะหน่อย
โอ้ย
เป็นอะไรไปล่ะซันโซเช้าขึ้นมาก็อารมณ์บูดแต่เช้าเลยอ่ะ
เจ็บ
หุบปากเนอะแล้วก็ออกเดินทางกันได้แล้วเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะ
หนวกหู
อุ้ย
บอกว่าไปก็ไปซิ
ครับผม
เป็นอะไรของเขาตั้งแต่เช้าอารมณ์เสียตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ
อ้าว ก็ฉันยังไม่ได้นอนนี่หว่า
เยี่ยมมากเซนอน และสิ่งที่เจ้าตั้งเป้าหมายไว้ล่ะสำเร็จหรือยัง
ยังเลยครับ มันเพิ่งแค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง ข้าจะเคียงข้างท่านตลอดไปครับ
ถ้าอย่างนั้น ไม่นานก็คงสำเร็จสินะ
行き交う人は皆重い荷物背負って遠くに揺れるかげろうの中に明日を見つける。この手をこぼれ落ちる砂のような感情、あの時胸に刺さった言葉が不意にうずくけど果てない夜を数えながら自分のかけら探していた。失うほどにこの想いが確かになってく。今ならきっと歩いてゆける、どこまでも。
เจ้าโฮมุระเป็นใครกันแน่ แล้วทำไมเจ้านั่นต้องมาตามราวีเราด้วยล่ะ เราไม่ได้ทำอะไรให้สักหน่อย น่าเบื่อเป็นบ้าเลย แบบเนี้ยเราคงต้องตอบโต้กันบ้างแล้ว นี่ซันโซ งานเนี่ยให้ฉันจัดการเองนะ รับรองไม่พลาดแน่นอน ตอนต่อไปของซายุกิพบกับตอนคำเชื้อเชิญจากนรก อย่าพลาดกันนะครับ